กับสุกุนะครับ แป๊บหูแล้วก็เขียดจำครับเอามาเผื่อไว้ครับ ใส่ตามหนางานครับเพราะว่าไม้บัวบัวผมจะใส่เหยื่อลอยน้ำที่ผมทำคลิปไปแล้วนะก่อนหน้านี้ เห็นปลาขอครับ ตูมซะเลย ฮะ ตูมจริงครับ โอ้ยตูม ซ้ำเหยื่อ โอ้ ฝนตกแดดออกสูตรใดเป็นบาดีวะ โน่น ใส่หนึ่งใส่ตึง สวัสดีครับสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับมาออกไม้ครับช่วงบ่ายตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์นาคนนี้นะครับที่ถามผมนะ แต่ว่าผมเฮ็ดไปเลยล่ะแต่ว่าลงลบคลิปออกครับ ที่ผมมาหาปลาใหม่นะ ว่าไม้หลวงเขาเบิ่งกันแนวใดนะครับนี่ครับเห็นบ่เสาไฟ อยู่ในเสาไฟครับเป็นหลวงหมดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเสาไฟแล้วก็ สระ แล้วก็ทางแล้วก็มีคลองส่งน้ำครับตัวนี้หลวงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มึงง่ายๆครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางดำบ่มีคลองส่งน้ำ ถ้าทางดำมัน ติดหนองแล้วก็เป็นจังซี่ก็คือกันครับซึ่งว่าตัวนี้เป็นเสาไฟ แล้วก็หนองแล้วก็ทางดำอันนี้ก็เป็นหลวงครับ แต่ถ้าทางดำแล้วก็ หนองอยู่หลังเสาไฟก็น้องเขาเจ้านะครับมึงง่ายๆนะครับใส่สูตรนี้แหละแถวชาวบ้านผมนะ แต่ว่าแถวอื่นผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับว่าเขาเบิ่งแนวใดนะ ถ้ามีคลองมีทางแล้วก็หนองแล้วก็เสาไฟนี่แม่นเลยครับ เบิ่งง่ายๆครับ อยู่ในเขตเสาไฟนะลงไปเป็นของเขาเจ้า นั่นละ มาลองดูครับว่าจะมีผลงานกันบ่ครับมื้อนี้ กับสุกุนะครับ แป๊บหูแล้วก็เขียดจำครับเอามาเผื่อไว้ครับ ใส่ตามหนางานครับเพราะว่าไม้บัวบัวผมจะใส่เหยื่อลอยน้ำที่ผมทำคลิปไปแล้วนะก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันยังจะเคาะได้นะครับเคาะจึ๊กจึ๊กมันก็จะฮุบเลย เนี่ยมาลองดูครับว่าจะมีผลงานกันบ่ครับ ตัวนี้กิบกับเบอร์หนึ่งครับล็อกสแนปซ้ายช็อคลีด อาร์มันโดสี่สิบปอนด์ ซ้ายนี่น่าจะ พี อี หนึ่งนะครับ ตัวนี้ คันเวทแปดขีดสิบหก มโนเอนเทเลสครับ นี่เป็นหกฟุตหกนะครับต่อโคน ไม้ไม่แต่บัวครับแถวนี้ไม้ที่ปลามันกินนะ สมัยไม้หลงๆก็บ่ค่อย มีปลาสกัดมายัง ปลากระจิบนี่นะ อยู่ข้างในมันครับ โอ้หน่อย หน่อยเลยตัวนี้ หน่อยแห้ง ลองสุกุนะมันก่อน พักปลาหน่อย มันดันซะอยู่ครับแต่ว่ามันตัวหน่อยแห้งไม่บ่ตีตัว กัดเหยื่อบ่ได้หรอก อืมกบตัวนี้ กัดปลาหน่อยครับ ผมตีได้อยู่เด้ ผมกินมา แต่ว่ามันกับตัวหน่อยคือกัน ว้าย บ่โดนวะ โอ้ก็จะโดน โง่ได้ปะ <laughs> ซับอย่างเดียว กล้าบ่โดนเลย สามเถือตึบตึบตึบ นึกว่าแต่มันอมไปครับไม่ได้สับเลย อุ้ยกัดเลยครับ ไม่เดียว เห็นมันขยับนะครับ ตัวหน่อยนี่ตัวน้อย สมีบ่วาสนา อืมมันนี่น้ำสวยกว่าเก่า เดี๋ยวผมมามานี่ตัวใดก็ได้ตัวละสองตัวแปลกแฮง ได้ตลอดเลยครับสองตัวสองตัวสองตัวไม่ แบบเป็นตาปลาบ่หลายก็มีนะ แต่มื้อนี้ที่สิได้บ่ บ่ส่งแล้วบ่คือบ่เนาะ บ่ส่งคนนี่บ่หมานครับบ่ส่งคนนี่ เป็นปลาขอครับ ตูมซะแล้วเนาะ ฮะ ตูมซะแล้วเนาะ ฮะ ตุ่มจริงครับ ไม่เดียวเลยเดี๋ยวปล่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สุอุนะนะครับ มีปลาเฉย นี่ครับ สุอุนะ ไป เต็มแรกปล่อย มันอาจจะกินได้หรอกผมว่า อยากเป็นขึ้นน้องเหลียงครับแต่มันเป็นไม้หลวงเห็นบ่เสาไฟ เสาไฟข้างหน้า แต่ผมบ่ค่อยตีดอกก็เกรงใจเพิ่นนำนะ แต่ก่อนก็ตีอยู่แต่ข่าวว่าตอนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่นี่ กัดแบบไก่ฝูงครับ ถ้าไก่ฝูงแห้ง แต่ก่อนก็ตีประจำถ้าคนมึงผมก็สิจำได้ไม้นี่ โอ้เซ็งมาซะ เฮ้ยว่ะของสองเลยว่ะหมอนี่ ไม่กัด โอ้ยโต ซ้ำยือ เสียงฝนบอกว่า อุ้ยของจริงครับ หาย ตกฝนเทนอ บ่ายสามกว่าละ สามครึ่งละ นั่งก่อนนั่งก่อน เป็นไงครับ บอกเลยว่าได้ยินเสียงมาโคตรดังโคตรแห้งอะฝน อันนี้ยังมาเพราะต้นหอดเลยครับนี่ ตกแบบจังเลยโอ้ย ตั้งแต่เด็กปลาตัวเดียวแล้วก็ปล่อย เห็นจนเมื่อยนะครับปลาโมกินเบ็ดเลย ไปครับเศร้านะ นั่งลบคลิปอยู่เมื่อกี้เอฟซีครับอาจารย์ ขับรถตากฝนอยู่โอ้ย ที่ผมตีเมื่อกี้ครับ ผมยืนตีฟังเท่านั้นนะครับ เคยตีกับกัดอยู่ตะกี้ตัวน้อย ว่ากัดเหยื่อตัวนี้เลยเนาะ ฮะ อุ้ยกัดกัด เอาจริงแดดออกนี่นะ ตกไปเมื่อกี้นี่ แดดแรงซะด้วย เอาทีเดียว ทีเดียวหายครับ ขนาดเกียร์มันลอยน้ำไหนนี่ครับ โอ้เกิน มันตกแล้วเมื่อกี้นี่ครับมันต้องหาหน้าที่อีก เนาะหมดกัดเลย ฮะ สูตรใดนี่ มาเนี่ย อันนี้ก็มีอาจจะมีปลาใหญ่อยู่เพราะเห็นก็จะว่ามีปลาใหญ่ เจ้าของโรงสีเมื่อกี้ แต่สมัยตะกี้ดอก แต่ก็สูบประจำครับ แต่ผมว่าผมได้ตัวน้อยๆแล้วเห็ดรุดไหมบ่ได้ได้ดอกเห็ดรุด ที่ใส่เหยื่อยังวะ จำบ่ได้เอามาอีกแล้วฝน โอ้ยสิได้สิบเบรกกันบ่แนวนี้ ฝนมาอีกแล้วครับ ไว้ได้แบบนี้ โอ้ ฝนตกแดดออกสูตรใดเป็นบาดีวะ ฝนตกแดดออกสูตรใดเป็นบาดีวะ โดน ใส่หนึ่งใส่ตึงโอ้ยดุด โอ้ บ่ได้ที่แตกครับ แบบโห่ โอ้ยเสาใหม่เลยครับ ผมขับรถไปหมองเก่ากับไกลอยู่นะ โอ้บ่ได้เมื่อหรอกครับ แล้วค่อยไปคลิป ตีตัวบ่ได้หรอก มาอีกแล้ว โอ้ยสภาพ บ่หมานครับมื้อนี้บ่หมาน ไปปลาตัวนั้นเป็นเลย โอ้ยแม่แบบไง เจ็บก็เจ็บ โอ้ นั่นแหละครับนั่นนะ กลายเป็นผู้ประสบภัยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพ่อม้าครับปล่อยปลาตัวเด็กเรียบร้อยเลย ถึงเคยขานะครับเหยื่อแจ็คแปบโหตีบ้านปลาและสมุทรนะครับ ตัวแรกเลย นั่งรอฝนมันหยุดนะครับ มารอบสองอ่ะได้กระแดดได้กับฝนหยุด เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ หมองนี้มันแดดเนี่ยครับนี่ แต่ว่าเบิ่งทางกลับบ้านนี่แหละครับ ทางกลับบ้านผม มาก็มีภาพไป ว่าสิเป็นจังใดนะว่าสิหลอนหรือบ่หลอน <laughs> เงือดคือกันนะเจมันอีหยังไปนี่บ่หมาน โอ้ยเปียกเปียก